สำบายดีพี่น้องเอาไหมอะนะ
เอาไม่กันแล้ว บอลลงเอาขึ้นไหมคือเก่าเลย
เอ้อสองเสี่ยวเฮ็ดหยัง
เอาบ่
สองเสี่ยวเฮ็ดหยัง
เอามา มาบ่ยากเลยล่ะ
เกิดเจ้า
เพื่อมาเฮ้ยเพื่อเจ้ามานะ
มาทำอะไร
เดี๋ยว
นั่น
ทำอะไรกัน
แม่นหยังอีกทางนั้น
เอาควันกูแล้ว
ฮะแกทำอะไรกัน
คือสิได้ยินเฮาว่าเนาะ
เอายก
นี่ยังไงน่ะสองเชียววะดิ
อะไร
เอาเอาเอา
เอา
เอา
ว่าตัดเลยตัดเลยว่า ตัดไหม
แกทำอะไรกัน
ของวัด
วัดนั่นละตัดง่าย ตัดแล้วเราก็หนีเฉยเด้อ
ของวัด
เราแค่อยู่กันคนละฝั่งเอง
เอาคันตัดได้นี่ได้สองอันเลยล่ะ
ซอยซอยพักเกษตรแกนี่แกจะซอยพักเกษตรแกนี่
แกอยู่แค่คนละฝั่งเอง
สองเสี่ยวเฮ็ดหยังก
คันตัดก็ได้ได้อีกอันหนึ่งไป
ั น
เออผ่านมาพอดีเลยดิ
เสียบ
อืม
ขึ้นฝั่งนั่นเลย แต่ว่า
เอาที่จะกาตัด
ปัญหามันคือของวัด
เออเอาที่จะกาตัดเอาเอา
เดี๋ยวเพิ่นสิด่าเฮา
เพิ่นบ่ได้ดอกกันเพิ่นจะได้นั่นมันผมว่าบ่ได้แต่ว่า
ไอ้ไอ้คอยจะขึ้นจังสี่ดอกพี่
ครับ
ขึ้นจังสี่แล้วก็ก้าวไว้นี่ไหม
แม่น
เอามาเสียบนี่
แต่ข่อยจะเอารถข่อยหนีบัดนี้
ฮะ
เอานี่เอานี่ขยับมานี่
แล้วแต่เจ้าเด้บัดนี้
ห่วย
ไม่มันมีเพียงจังหวะขึ้นมาก็มาติดบันไดตีแล้วมาอีกแล้ว
บอนี่เอามานี่นี่
นี่เนี่ยงามนี่นะ
แต่แต่ ฮะ
บ่ได้บ่ได้นี่แหละดีแล้ว
บ่ได้ก็ขึ้นมาจังหวะนั้นก็ออกมานี่
แม่นดีแล้วบัดนี้เฮาลงจากบันไดเฮาก็ก้าวไปหันตัว
เบิ่งเด้อคอยสิขามไปหาเจ้าเด้อ
แต่ถ้าไปแต่ถ้าไปอยู่หัน
ก็เลาะไม่ออก เดี๋ยวข่อยจะตัดไม่ออก
ก็พอก้าวบันไดพอดี
เออเอานี่ออก
ว้ยขามได้อยู่ตัวล่ะ
เอาคือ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 
คืออยู่ตัวล่ะ
ก็ก้าวบันไดพอดีนั่นน่ะ
มีจะสายสายด้วยเนี่ย
โอ้ สุดท้ายก็ขามฟังมาหาพอกัน
เออคืออยู่คืออยู่
โอ้ขอโทษเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
เราคืออยู่
นี่เราก็เจ้าเอิ้นบุพเพสันนิวาส
ขอโทษเด้อ ขอโทษพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อย่างขามหัวขามขา
เพิ่นบ่ว่าดอกเฮาบ่มีหม้องไป
เพิ่นบ่ว่าดอก
เจ้าขอโทษข่อยในขาข่อยบาดนี่
เอ้ยยังยังบาดอีกล่ะ
ไว้เนาะเฮ็ดเพื่อหมู่เนาะ
โอ้พึ่งพวก
เอออันนี้ก็จับพอดีไปละจับปั๊บก็จับปั๊บไปละ
อืม
อ่า
หักงานนี้ออกมา
หักงานนี่ออก
เอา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 โอ้ยระวัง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 
เออคืออยู่คืออยู่
เออ
แม่นครอบเราอยู่
นั่น
โอ้ในห้างใหญ่เลยดินี่เออสะดวกนะ
เนี่ยข่อย
เอาลองข้ามมาดูดิ
เออ นั่นแหละปั๊บพอดีตัวนั้น
ข่อยเสียสละท้ายรถข่อยมือนึงนี่
ให้ขึ้นเหยียบ
เออ
เออ ลองขับไปเบิ่งดูป่ะดิ
คันบ่นั่นก็
เออจับอีกนะ
คันคันตัดบันไดวัดก็
เออ
นักเรียนจับตัวนี้นะคะ
บ่ได้
แล้วก็
เออ
แล้วก็ย่างมานี่
เออ
ตัดบันไดวัดก็สิ
เดี๋ยวสิบอกลูกสาวดอกว่าต้องย่างเขาไปข้างใน
เอ้
เอา
เอา
า
เอาไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังเด้อ
ยังแบบยังจืนยังแบบยังจืน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบไม่จืนเอาไม่ขอขอไม่ขอไม่เอา
โอ้ยเนาะ
เอาหนึ่งสองสามเอาคืน
มัน มันหยาบแท้เด้
คัน
โอ้
บันได
จุกดิ
ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
คันจุกนี่
โอ้ย
คุณนะ
โอ้ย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 
ขึ้นไปนี่
เอา
เอา
ถ้านี่ก็ได้
ยายจืดแล้วตกห่านเด้แล้วบริตกบันไดเด้
เนี่ย ขึ้นไปตัวเนี่ยเนี่ยเออจงไว้ถ้าจับไปเลย
อ่าให้มาสิบตัด
ถูกแล้ว เนี่ย
เอา
โอ
โอ้ยขาเด้อ
้
ขากับขวางเด้อ
นั่นละ ออกคน
นะ
ไม่มีอ้อมไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมี
ข่อยก็สิย่างทางผีกันล่ะเว้ยไอ้
เอาอ้าย
ฮะ
ข่อยก็สิย่างทางผีกันล่ะ
เก็บบัตรแล้วครับพวกผมจะนั่งอยู่นี่แหละครับผู้
เก็บ
เออ
ใดไกลมาผู้ใดเก็บเลย
บัตรแล้วผู้ละห้าบาท
เออผู้ใดลงมาเก็บ
หาบาทหาบาทคืนหาลงหาเนี่ย
สิบบาท
งานนั้นน่ะลงเลยล่ะงานนั้นน่ะ
ลงไปทางนั้น
ต่อไปแล้วบ่
จอแล้วเว้ย
อันผู้ใดลงไปทางนั้นพญามอดก็เก็บจ้ะ
ทางคุณก็เก็บไปให้หาบาทมาทางเขาก็สิหาบาทคือกัน
ลงมาทางนี้พญยุดก็เก็บ
คืนหาลงสิบ
โอ้คัก
เอาแม่
โอ้ยวันนั้น
คักก็ห้องน้ำ
สิส่ง
เสียบี้
เนาะเจ้า
สัญญาณเอามอด
ว่า
ขึ้นไปแล้วเด้อเด้อแม่นวะทางคุณขันบ่ใจายก็ยับรถหนีอันนี้ก็จมบันไดออกแล้วสิบบาทลง
เสียบี้แล้วลงดูกับหมู่
แม่น
แม่น
เอายางถ่าย YouTube เบิดคืนเนาะ
อ่าเสียบี้ก็สิได้เสียดูกับหมู่แล้ว
โอ้สิเมาดอก
รอบนี้เสียบี้เมาบ่
สิฮักเอาดอก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ห่วยมันบ่ไปใส่มาใส่ตีส่งใหญ่นี่
บ้า
อืมรถนี่แหละ
เออ
ลอยอยู่นี่นี่
เอามาจังไหนเนาะ
อ้อมมามาเห็นอยู่นี่เนาะ
ไปไงไปจังไหนมาจังไหน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเตีย
ไปไงหยุด
พี่ดูสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย ไปยังไงมาไงเนี่ย
เพิ่นสิย่างอ้อมไปฝุ่นในทีแรกพอดีผมก็เลยพามาว่ามาทั้งพี่ว่าซั่น
เออ มาจากไหนคือ บ่ว่างไหนคือมาโผล่หอดพี่ได้หมู่บ้านคือคุยกันคือจะฝุ่น
ว่าคุยกันอยู่พุ่นบ่มันนี้ว่าพี่
เอ
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งลองขึ้นมึงดูไปกันที่บ่ได้คือท่า
อ
กินข้าวไป
เจ้าดอก
มันแม่นบ่ล่ะพ่อบี้
เฮ็ดคนมา
โอ้อันอยู่ไสคือ
โอ้ขอโทษขออภัยเด้อแม่ติ๋วเด้อแม่ตัวเด้อแม่พ่อปานเด้อ
นี่เด้อยู่นี่
แม่ตัว แม่ตัว
แม่ตัวแม่ตัวพ่อปาน
มาจากบ้าน
ตัว
มาจากบ้านนี่เลยเดี๋ยวมา
โอ้ยไปได้อยู่ตัวล่ะ
มาจากบ้านไหน
มานาทุนบ่
มาจากหน้องคายน่ะ
จ้า
หมอบ้านผมอยู่นี่เดียน
บัว
อยู่ชุมพวงนี่
ครับ
โอ้
อันนี้ อันนี้อันนี้บันไดว่าแต่ใด
บ้าน
มาธุระบ้านได้
นี่พ่อ
มาจังได
ซื้อดิจี
จ้ามาธุระอันทกซอยเขาเจ้านั่นล่ะ
โอ้ก็เลยได้โอกาส
อืม
เออพอดีเลย
แวะมา พอดีโอเค วันนี้เป็นวันจันทร์
มือเส้นแล้วก็เมื่อ
พรุ่งนี้วันจันทร์เขาบอกทำเอกสารหายมาแก้ใหม่อีกเลย
อืมโหเห็นแต่อำเภอนี่แหละยังวะอืม
เออ นี่สามเดือนสี่เดือนแล้วบอกมาเลี้ยวเลย
ทำเอกสารหาย
พ่อเดี๋ยวมันจะเส้น
เอาเดี๋ยวมานั่งน้ำกันสิ
เฮ็ดหยังนี่
ใส่
มันบ่มีหม้องข้ามเฮ็ดหม้องเฮ็ดแนวข้าม
แจ้ง
โอ
แจ้งทั้งขาม
้
พญหมอดอยู่ฝั่งนั้น
เอา
แล้วตกเออลูกหลานนางบ่มีหม่องอยู่หม่องเซา
เออย่านฝนตกอยู่นี่
เอาสาดไปพุ่นเอา ร้านขายของหลัง
นี่เด้นั่งนี่ก็ได้ นี่นี่
มาแต่ว่าน่า
จอย
นี่แหละ
จะอยู่
นั่งนี่ก็ได้ดอกจังบ่ได้ไปพุ่น
แม่นั่งเลย
อยู่ไสเรามาหา
อะไรครับ
ร้านขายกับข้าวหลังเวทีอยู่ไส
เอ่อดูพูนข้างนอกไหมครับ
ฮะ อยู่ทางนอกพุ่นสิ
นะครับ
นี่ก็ข้ามไปนี่แหละนี่
พอบี้ไปจังไหนนี่
ข้ามแล้วมันไปกันอ้อมกับนู่นแล้ว
ปีนข้ามไปเส้นต้นนั้นน่ะนะ
อ้อมไปอู้อ้อมไปไกลครับไกลไกลไกลข้ามนี่
โอ้ขอโทษขออภัยด้วยครับ
นะ
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดปะ
มันไปได้แต่ว่ามันไกลครับ ไปนู่นอ้อม นี่ข้ามนี้ข้ามนี้
ข้ามบันไดปะ
เขากินข้าวเหนียวได้ไหมล่ะเนี่ยจะทอดเนื้อสู้กินนี่
มามาได้น้ำพริกมานี่มาฝาก
นี่ปลาแห้งป่นก็มีได้แม่
ไม่อัน
ข้ามบันไดเลย
เขาหลังห้าน
มันไกล
มีมีหนู
พูดแล้วคันนั้นกับย่างไปพูดแล้ว
ข้ามมาอยู่
นี่เราจะขามนี่ไหม
ก็ยังมานั่นล่ะคันคันบ่ข้ามบันไดปาข้ามบันไดไป
ขามนี่แหละ แล้วขามเลย
ปาดบันไดเขาจิมีหักนี่
บ่หาหัก
โอ้ ย
เออ
เดี๋ยวจะมาพอหยุด
ครับ
พอดีแหละพยุทธ์เลยก็เขามาพอดี
นี่
โอ้ยขอขามเลยเด้อครับ
นั่นดี
เดี๋ยวเสียบอันไฟเห็นไหม
เอาตรงคือเอาไฟเนี่ยมาเลย
อัน
คือบ่เอาไฟดำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเสียบอยู่
จะได้ปีนต้นใหม่เนาะนี่เนาะ
ไปเลย
มันติดยังเพื่อนมอดฮะ
ติดบ่
ไหนใจ
ติดยังมอด
ไหนใจ
ติดบ่
อืมเดี๋ยวไปไปถ่ายคลิปตลอดทุกคนก็เห็นอยู่
ถ้าไปเบิ่งกับของเด้อ
ตกก็ ตกก็จะมีหลักฐาน
ถ้าไปเบิ่งกับของอยู่ในคลิป
แล้วก็ลงไปหาต้นไม้แล้วก็ลงรถขมอด
ไปเลย
เออ
อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเท่า
อันบ่สั่นก่อนเนาะเดี๋ยวสั่นก่อน
บ่ต้องนั่งรถ
ดึงมาหากัน
นี่แหม่ใบบัก
สวัสดีจ้า
ไง
จ้ะ
ดึงมาหากัน
นี่เหรอ
โอ้ยหลายครับ
เออ
เอาคนก็จะเดินมาขึ้นนี่ไหม
คนใส่ก็มีแต่ไทยเฮานี่แหละ
หลายครับเนี่ย
มันจะใช้เขาเลย
ผู้อื่นบ่กล้ามาดอก
นะ
เขาบ่รู้ดอก
โอ้ย
เราอย่าปากว่ามีบันไดอยู่นี้ <laughs> เฮาบ่ต้องปากอย่าปากว่ามีบันไดอยู่นี่
นี่ดอกก็เป็นคนเก็บความลับไว้ได้
โอ้อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง